ขอเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในสุภวะภาวะจิต <coughs> ดิถี ขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2567 ที่จะมาถึงในวันข้างหน้า จิตตังดันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว นำความสุขมาให้ ฉะนั้น การที่พวกเราทั้งหลาย ได้ ผ่านพ้นมา อีกหนึ่งปี 2566 จะเข้าสู่ ปีใหม่ 2567 ในเที่ยงของคืนวันนี้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ที่มีธรรมะ คือสัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้พุทธบริษัททั้งหลาย นั้นตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติ คือทำความดีละความชั่ว ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เหตุการณ์อะไรต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้น ก็เพราะ เราขาดสติ ไม่ได้ควบคุมอารมณ์ ของการที่เราจะกระทำอะไรก็ตาม ทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าเราขาดสติแล้ว สิ่งเราทำนั้นย่อมผิดพลาด เกิดความเสียหาย สิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะเราเป็นผู้ทำ เราไม่ต้องไปเพ่งคนอื่น ไม่ต้องไปมองคนอื่น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะดีก็ตาม ไม่ดีก็ตาม เกิดขึ้นเพราะตัวเรา เพราะเราเป็นผู้ทำ เราไม่ต้องไปโทษคนอื่น เราต้องมาพิจารณาตัวเอง ว่าสิ่งที่ทำไปแล้วนั้น มันเกิดผล ดีหรือเกิดผลเสียหาย ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เรามีธรรมะสัจธรรมคำสอนองค์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านให้ไว้เราควรจะนำมาประพฤตินำมาปฏิบัติเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งใดก็ตามที่ผ่านมาแล้ว ก็ขอให้ ปล่อยไป ไม่ต้องไปนึกไปคิด ไม่ต้องเอานำมาอีก สิ่งใดก็ตาม ที่จะมาในวันข้างหน้า ในปีใหม่ศักราชใหม่ก็ขอให้ตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติ ทั้งกายทั้งวาจา และจิตใจ ให้มีสติ คอยควบคุม คอยกำกับ พิจารณาด้วยปัญญา ให้เห็น ไปตามสภาวะธรรม คือความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ดังนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละ มันอยู่กับตัวเรานั่นเอง เราจะไปมองคนอื่นจะไปโทษคนอื่น เราต้องมองตัวเราก่อนว่าเราดีขนาดไหน ต้องดูตัวเราให้เห็นดูตัวเราให้เข้าใจ เราจึงแนะนำผู้อื่นจึงบอกผู้อื่น หรือตักเตือนผู้อื่น ให้ประพฤติดีประพฤติชอบ ไปตามทำนองของธรรม ดังที่ยกพุทธภาษิตว่า จิตตังดันตังทุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขความสุขมาให้ ฉะนั้นในปีใหม่ที่จะมาถึงข้างหน้านั้น ก็ขอให้เราทุกคน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้อยู่เย็นเป็นสุข ตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติ ทำความดีทั้งทางโลกและทางธรรม ตามสติกำลังปัญญาของเราทุกคน ที่สามารถจะทำได้ แล้วสิ่งที่ทำนั้น ก็ย่อมให้ผลให้ประโยชน์กับตัวเรา ฉะนั้นก็ขอ อวยพร ในปีพุทธศักราช 2567 ให้สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ปราศจากโรคาพยาธิ ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ไม่มีอุปสรรคขัดข้อง เข้ามาขัดขวางในการดำเนิน การของชีวิต ในความเป็นอยู่ของเรานั้น ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี ตามความตั้งใจของเรา ดังที่ ได้ยกพุทธภาษิตไว้ว่าจิตตังดันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกเลยแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ฉะนั้นก็ขออวยพรให้เราทุกคนนั้น ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ให้มีความเจริญก้าวหน้าด้วยอายุวรรณะสุขภระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร